모두 다 함께 즐겁게 뛰어봅시다.
อ่ะอ่ะอ่ะ
둥글게 둥글게
มากันหรือยัง
둥글게 둥글게
มากันหรือยัง
빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다.
ครูริชาร์ดมาแล้ว ครูริชาร์ดมาแล้ว ครูริชาร์ดมาแล้วเด็กนักเรียนมาหรือยัง ลิงพวกลิงพวกลิงพวกลิงมาเรียนหรือยังครูริชาร์ดมาแล้วแล้วพวกลิงมาเรียนหรือยัง ลิงพวกลิงพวกลิงพวกลิงมาเรียนหรือยัง เรียนมาเรียนหรือยังคุณครูริชาร์ดมาแล้วมาเรียนกัน เอ้ยนักเรียนนี่ นักเรียนไม่ใช่นักลิงคือนักเรียนไม่ใช่นักลิง ลิงลิงหรือยัง ลิงมาเรียนหรือยัง อ้อนี่มันเป็นนักเรียนนักไม่ใช่นักลิงอ้าวลิงกะลิงกะลิงลิงมาเรียนหรือยัง ลิงกะลิงกะลิงพวกลิงมาเรียนหรือยัง ครูริชาร์ดมาแล้วแล้วลิงมาเรียนหรือยัง ลิงมาเรียนหรือยังถ้ามาแล้วส่งเสียงโอ้มีคนเจี๊ยกเจียกด้วย มีคนส่งเสียงด้วย มีคนส่งเสียงด้วยนะครับโอ้